วันนี้เราก็จะมาชงกาแฟเย็น สูตรเขาชะงุ้มเถาวัลย์เปรียง เตรียมน้ำร้อนปริมาณ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตร แล้วก็กาแฟเขาชะงุ้ม สูตรเถาวัลย์เปรียงแก้ปวดเมื่อย สองซองนะคะ เราจะใช้สองซองนี้ อ่า แล้วก็ฉีกเทลงไปในน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้ ทั้งสองซองเลยนะคะ อ่า ฉีกเทลงไปอีก อ่า ได้ทีละเราก็ชง ชงกาแฟให้ละลาย ชง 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 นี่แน่ นี่แน่ อืม ละลายหมดยัง แล้วก็เอามายูอิคอลลาเจนของเรานะคะ นี่ น้องมายูอิของเราใส่ลงไปหนึ่งช้อน เทลงไปเลย โอเค แล้วก็ปิดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันการหกคว่ำ <laughs> ชง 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 อีกรอบหนึ่ง ชงให้มายูอิละลายนะคะ พร้อมกับ อ่า กาแฟของเราจะได้ละมุนเข้ากัน เข้ากัน อร่อยกลมกล่อมหวานมัน อ่า เตรียมแก้วของเราขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำแข็งเทใส่ลงไปเลย ให้เต็มแก้ว ตักให้เต็มแก้วไปเลย จะได้เย็นๆ เพราะอากาศร้อน วันนี้อากาศร้อนนะคะ เราต้องกินเย็นเพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายให้เป็นสมดุลนะคะ อ่า แล้วก็เอากาแฟที่เราชงไว้มาเทลงไปในแก้วนี้เลย อืม ก่อนที่เราจะเทแล้วคนก้นแก้วให้มัน คือให้มัน มันลอยขึ้นมานะคะ อ่า บางทีแบบความเข้มข้นมันจะอยู่ใต้แก้วอะไรเงี้ย ก้นแก้วนะคะ เทลงไปให้หมดเลย โอ้ กาแฟเราเข้มข้นจังเลย อืม ดูน่าทานจังเลย ปิดฝาแก้วน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็เช็คเช็คนิดนึงนะ นี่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  โอ้ น่ากินไหมล่ะ อ่ะ มาลองชิมกัน รสชาติจะเป็นยังไงกันนะ อืม ใครที่เคยทำแล้วก็ คอมเมนต์ไว้ ด้านล่างได้เลยนะคะว่าทานแล้วทำแล้วทานเป็นยังไงรสชาติอร่อยแค่ไหน โอ้ อันนี้อร่อยมากค่ะ ชอบ เพราะ ทิพย์จะเป็นคนที่ไม่ชอบหวานมาก คือรสชาติจะกลมกล่อมมันๆหอมกาแฟ แล้วก็ไม่หวานมาก และที่สำคัญคือมีน้องมายูอิคอลลาเจนอยู่ในนั้น จะได้ผิวใสผิวสวยกระดูกแข็งแรง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย